โอ้แต่ว่าพี่อ้นไปเส้นชื่อแต่ว่า
สวัสดีครับสวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ทุกท่านครับสวัสดีเพียง เอฟ ซี ตั้งแต่ยกจบไปสรุปไปของน้องนี่
โอ้แต่ว่าเส้นชื่ออะไรแม่งเส้นแล้วเนาะ
เก็บกวาดหลักที่บ้านเสร็จนะครับ
แต่สองหน้ากระดาษตัวเองไปเส้นบ่มีว่า
ก็มารอเวลา
ไปเห็นซื้อไปเส้นตะพื้นตะพื้ อืมหมู่ใดเปิดเปิด
เอา ลูกศิษย์
ขาดเหลือว่าบ่เคยเส้นเลยนะ
พลายบุญชูนะครับน้องบุญชูกลับบ้านครับวันนี้
โอ้แต่สงสารเอาหนู
นี่กลับบ้านแล้ว
ไม่เคยได้เส้นจริงๆ
คนมันเส้นย้อนหลังได้เด้
เป็นเด็กดีแล้วนะครับนี่ หลังจากที่มาอยู่หลายวัน ก็คิดถึงบ้านแล้วนะครับนี่กลับบ้านแล้ววันนี้ รอเวลารอเวลา กลับบ้านกลับช่อง คิดถึงลงช้างที่บ้านแล้ว ช่วงนี้ก็อาจจะงานเยอะหน่อยนะครับนี่แต่ก็ต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะครับ ช่วงเช้าก็ไปนักเรียนไปข้าวนะครับเช้ามืดครับต้องไปแต่เช้ามืด ความจำจะดีครับช่วงเช้ามืด เล็กๆน้อยๆ เล็กของเรา โจสระอูชู
ที่มาหาเนาะ
โจสระอู แดดแรงมากนะครับวันนี้นี่
โอ้ใส่ใส่
แดดแรงจริงๆ
เยอะก็ใส่ยาง
แดดแรงแรง อืมเบนเว้ย เฮ้ยเบนไป เฮ้ย เบนไป เบนมวยไหมเฮ้ย เบนไปเฮ้ย เอา เย้ เนาะ โอ้ โอ้โอ้ เออชูเออชู เนาะ เออ โอ้ เออเออเออเนื้อหนังดูแขนขานะครับ แขนขาใหญ่และแรง เราเข้าช้างเราต้องดูนะครับ ดูบิกาจูออกหรือไม่ อันดับแรกที่เราเป็นผู้ฝึกก็อย่าตายใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับนี่ บิกาจูเขาจะออก อ๋อถอย ถอยไปหน่อยถอยไป เฮ้ย เย้ เจ้ สมบูรณ์ครับยังสมบูรณ์อยู่นะครับนี่ ร่างกายยังสมบูรณ์อ้วนท้วน ช้างไม่เคยแบบ อดอาหารนะครับเลี้ยงดีกินดีอยู่ดี เขาจะไม่ลงตัวนะครับไม่ลงตัว รูปร่าง
ถามยังนุ่นมึง เขารู้มาทุกคนเลยชุมพล
รถมาแล้วบุญชูรถมาแล้วเตรียมตัวนะครับนี่ เตรียมตัวได้เวลาเดินทางกลับบ้าน ได้เวลากลับบ้านแล้วชู โชสระอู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  ได้เวลากลับบ้านแล้วเป็นเด็กดีของลุงนัน ของครอบครัวต่อไป โชสระอูบุญชูบุญชูชูบุญ เออ ชูชู เริ่มต้นวันใหม่ๆ เข้าโรงเรียนแล้วก็จะเป็นเด็กดีนะทีนี้ ผ่านเรื่องราวร้ายๆก็ขอให้เจอแต่เรื่องราวดีๆ โอ้มันอยู่ทางพุ่นเจ้าพุ่น พุ่นทางพุ่น เออ
ไปถือกันเลยเลย
พอถือก็ต้องหู้ไหม อย่าไปเต้นตัวหล่อไหม
โอ้ขอบพระคุณจ้า
ของฝากของฝาก
ได้อะไรมา
ของฝาก อย่างนี้ตู้ให้ต่อไว้ซื้อให้ซื้อต่อไว้ต่อไว้ฝากก่อน ขอบใจขอบคุณหลายๆยายไพเอาของมาฝากให้นะครับยายไพ แตงกวา แตงกวามาฝากให้ บุญชูเอ้ยบุญชู เออ ไปไหนไปชู เมื่อบ้านเมื่อบ้านอะไร ไป ดึงโซ่ขึ้นเอาโซ่ขึ้นเอาโซ่ขึ้นไปยัง ฮะ ไม่ ชูเอ้ยชูอ่ะชูกลับบ้านแล้วไปชูไป บ้านกลับบ้านกลับบ้านกลับเรือนหลายวันแล้ว โอ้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  โอ้โอ้ เออ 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 โอ้โอ้ไปอะไรอนาย ชูคนเก่ง ธรรมดานะครับช้างรุ่นนี้นี่เกือบเป็นทุกเชือกนะครับอยู่ที่นิสัยใจคอ แต่ละเชือกไม่เหมือนกันนะครับ อยู่กับวิถีการเลี้ยงดูอีกอย่างหนึ่ง การเข้าอกเข้าใจ บางทีผิดแล้วก็ต้องลงไม้เรียวนะครับเวลาผิดเราต้องทำโทษ ถึงจะรู้นะครับถ้าผิดไปทำโทษ เราก็จะไม่รู้นะครับสเปะสปะช้างก็เป็นมีความจำที่ดีนะครับแต่ละเชือกนี่ ความจำ ที่ดีเลิศ ความจำดีเยี่ยม เออขี่ไปรถ ต้องไปเกาะหรอก ขี่ธรรมดาธรรมดานี่ไม่ต้องไป ทึกยักน้ำขา ไอ้หูลงมานี่ เออไปก่อนฮอตนั่นก็เลยฮอตแต่ท้ายนั่นแหละ ไม่ทอดให้เองดอก อ๋อ รอก่อนไอ้หนุ่ม ไปขึ้นรถ กลับบ้านอะไรอันไหน เฮ้ยขี่เลยสตาร์ทรถ เจเจ บายบาย จ้าขี่เลย ขี่ลุง กลับบ้านกลับบ้านครับ เฮ้ย เฮ้ย เออ เออ กลับบ้านกลับช่อง
ออกไป
เออ ตัวว่าเร็วล่อไปไหน เออ เออ อืม อืม นี่ กี่ไปดื้อแค่เท่าก็ขึ้น ตอนยังอีกก็อยู่ข้างล่างนี่เลย ฮะ เออ เจ็ดเจ็ดได้อยู่ อ๋อ เย้ ไม่นะ ลุงอาจจะดึงหนึ่งก่อน ดึงเนี่ย อ๋อ ไม่ได้เลยท่านใดนะ ฮะ อ๋อ อ๋อเออ เอาละ ไหนแล้ว อ๋อ ขาเลย เออ เออ เอา ไปเลยไปก่อนเลยสู้ๆให้ดูนั่นเลย ตอนนี้เนาะเออ ผู้นี้อันนี้ก้าวไปด้วย ก้าวคาทอไหม โอ้โหเลยไหม ยา ใหญ่แล้ว เอาเลย ไปเลย เออ